รีวิวร้านโรตีนะคะที่ฮาร์บินที่อร่อยมาก ซึ่งคุณลุงอ่ะตั้งชื่อร้านว่าไทกัวเจียงเจียวปิงซึ่งแปลว่าโรตีประเทศไทย คุณลุงไปอยู่ที่ไทยมา 2 เดือนนะคะ เพื่อจะเรียนการทำโรตี แล้วก็มาตั้งชื่อร้านว่าโรตีของประเทศไทย เด็กไทยบอกว่าอร่อยมาก
吃了，我们从泰国来的，我们保证从泰国真的很好吃。
ทำไมเขาถึงดีใจคะว่าเราเป็นคนไทย
เพราะว่าเขามากินโรตีประเทศไทยครับพี่แล้วตอนแรกเขาไม่เชื่อพี่แล้วผมก็เลยพูดไปว่ารับประกันได้เลยว่ามาจากไทยแน่นอน
อร่อย โอ้การตั้งชื่อว่าของที่มาจากเมืองไทยอ่ะก็มีประโยชน์นะ เพราะคนจีนหลายๆคนอ่ะเขาก็อยากกินของไทยเว้ย ซึ่งเขามาเขาก็ยังสงสัยกันอยู่ซุบซิบว่ามันใช่ของไทยจริงๆไหมจนพวกเราการันตีว่าคุณลุงอ่ะไปเรียนมาจากที่ไทยจริง ๆ ที่ให้อ่ะก็คือเยอะมากเด็กไทยหลายคนการันตีว่าอร่อยจริง ๆนะคะ ไม่ใช่แค่พวกเราพูดนะ ว้าวคุณลุงทำไปยิ้มไปนะคะ เขาชอบที่เราชอบของเขาอ่ะทำทีนึงได้ประมาณ5แผ่นนะคะ นี่ทำแผ่นที่6แล้วโหจุกมากจุกมาก คุ้มราคามากทุกคนที่ร้านนี้นะคะ มีโรตีหลายแบบ กล้วย
มะม่วง
มะม่วง กล้วยมะม่วง
มะม่วงชีส
ชีส
กล้วย
กล้วยชีสกล้วยมะม่วงชีสนี่นะคะ คุณลุงก็วนๆอยู่กับกล้วยกับมะม่วงเนี่ยจับคู่ได้6อย่าง
อันนี้เป็นสลาเป็นแบบว่าเป็นน้ำราดสลัด
น้ำราดสลัด
อันนี้เป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอันนี้เอาอะไรช็อกโกแลต
อันนี้เป็น เฉียวเคอรี่
เฉียวคอลลี่
อันนี้เป็นนมเปรี้ยวชีสค่ะ
นมเปรี้ยว
ใช่ มันน่าจะเป็นซอสชีส
ซอสชีส
ตัวนั้นใช่ แล้วก็อันนี้เป็นนมข้นหวาน
เนี่ย โอ้โหอันนี้เยอะนี่รสอะไรนะคะอุ้ยอันนี้ชีสอ่ะ
กล้วยชีส
โอ้ยโอ้ย โอ้ยชีสอยู่นี่ อ๋อ เอาละนะ ร้อนนะ แป้งหนึบมากแป้งฮาบินดีมาก
อ๋อมันมีชีสด้วยเหรอใช่
วันนี้กล้วยดิบกล้วยดิบมันอารมณ์กินแล้วมันเหมือนเคี้ยวมันอะไม่มีรสชาติกล้วยเลย
อืมตอนนี้
กล้วยดิบ
ไม่มีรสชาติกล้วยเลย
รวมคือทุกคนร้านนี้นะคะ ต้องมา นี่นะคะลูกค้าเยอะแล้วเห็นไหม ทุกคนคะ มาฮาบินนะคะอย่าลืมมานะคะอันนี้แนะนำ